หมากเดื่อนะพี่น้องเป็นหมากใหม่ที่ว่ากินแล้วบ่เจ็บท้องแล้วก็เฮ็ดให้ขับถ่ายยากแต่จักหน่อยเนาะสำหรับผู้ใดที่ว่าท้องบ่ดี อืมครับพี่น้องมดแดงหยุ่มซอแปรแล้วตอนนี้ก็สถานการณ์กำลังตึงเครียดเนาะปิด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 พี่น้องคอมเมนต์มาดูเป็นยังบักแดงบักเดื่อคือมีมดอยู่ทางในกินก่อน ทุกคน น้องไผ่กับสลอยนำหนาทุกคนแล้วว่าสิพากันไปเอาบักเดื่อจักสิมีหรือบ่ มื้อนี้นะอากาศละสี่สิบสององศาขี่รถนะความร้อนนะมันบาดหน้านั่น จะคืออันอายไฟนี่ แห้งอยู่เนาะ อ๋อที่ต้อง ตึกออกมาแล้วนี่เออลงมาพี่ อ๋อ บาดสวยกับพวงตำกัน
สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน
ยังคือบอนหัวปลอปลแลออกมาปันลูกนกปันเหลนมักรอนแหลดเกาซาน สบายดีพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้รัดสิพาทุกคนมาปีนกกหมักเดื่อเนาะ
อิหยังอะนะ
มาเบิ่งนำกันทุกคนว่าเราจะไปเฮ็ดเมนูหยังกินเนาะอยากกินหมักเดื่อเนี่ยอยากกินมาเป็นปีเฮ้ยอยากกินมาเป็นเดือนแล้วทุกคนแต่ว่าบ่มีโอกาสได้มาเอาเพราะมันอยู่ไกลนี่ทุกคน อุปสรรคเราตอนนี้ก็คือหมดแดงหลายหลายเดี๋ยวเราสิลองปีนต้นไม้ครั้งแรกเนาะไปเดี๋ยวมาปีนต้นไม้นำกันมื้อนี้เราสิเฮ็ดเมนูตำเมี่ยงกินกับหมักเดื่อผู้ใดมักคอมเมนต์มาเด้อทุกคนแล้วก็มากินนำกัน
แล้วก็สิขึ้นต้นไม้ครั้งแรกในชีวิต
แล้วก็ขึ้นต้นไม้ครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิต
เออนี่นี่นี่ นี่แล้วหมากมัน มันนี่มันสุกแล้วทุกคน หมักเดื่อนะพี่น้องเป็นหมากใหม่ที่ว่ากินแล้วบ่เจ็บท้องแล้วก็เฮ็ดให้ขับถ่ายยากแต่จักหน่อยเนาะสำหรับผู้ใดที่ว่าท้องบ่ดี อืมครับไป อืม เวลาเติบ
ขึ้นรถ
เขาปลดเกิบบ่ เปิดเรื่อยส่งเนาะ
มันเกิดจะได้สิแต่เขาสีดำเลย เห็นก็ขาขาเบอร์
ไอ้ยังไม่โหถ่ายเลย
จงขาดัก
จบกันนะจ้ะอี
หมดเลย
ขึ้นง่ายเนาะ
เจ้าถิ่นก็หลายแท้ ขึ้นแล้วเด้อทุกคน
ขาขึ้นบ่มีหมองเว้า
แต่บ่มัก คนน่ะมักมัก แล้วก็ก็ร้องเพลงมดแดงก็แข้งก็ขาก็เสื้อก็ผ้าตุ้มแจะตุ้มแจะ
เพลงอีกิ่งดอก
ไก่หมอกไป
ขึ้นกกไม้ครั้งแรก ตอนยังน้อยนะขึ้นได้บัดใหญ่มากเลยบ่ได้ขึ้นอันนี้สายไฟเนาะสายไฟสอด บ่กล้าไปใช่ มดแดงก็แข้งก็ขาก็เสื้อก็ผ้าตุ้มแจะตุ้มแจะมันครบแล้วเนาะตกหนึ่งตัว
ลายนี่ ฮะลายนี่
มันบ่ได้ครบจ้ะ
มีแต่กองทัพ
ถ้ามาขึ้นมานะคะบ่ขาตัวหนึ่งนะมันบ่ครบ
ให้ผักเดือดเป็นไง
พี่น้องมดแดงหยุ่มซอแปรแล้วตอนนี้ก็สถานการณ์กำลังตึงเครียดเนาะปิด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 ตะกะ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 ตะ อืมวางมันเขาในสุกเด้อ
บอลเด้อเจ้าที่เอ้ย
คอมักเดือนหน่อยเด้อเจ้าที่เจ้าทางคอหน่อยเด้อ
งานในทางบุญเจ้าของ เด้อวางกันเลยผักม่วงแหละ
เอาบ่ได้ถือโทรศัพท์มานำได้เป็น
สองโล
ไปนี่ในกด หมากตัวมันงามปัดค่าสายไฟเนาะ
ตายตายร้อย
ขึ้นไหวแล้ว เจ้าไม่หมดแรงกบกด
หอยไปที่ห้องว่าดองไหนเนาะ บริถือแป้งมาเนาะ
ถือแป้งไว้ยัง
เอาทาแป้ง
ยังจะได้อยู่บ่
เออ นี่ขวดนี่กับป้า
กบ เออต่อยต่อยต่อยดู
เอาไปสิไปทำ
โอ้ยเอาไม้สาวต่อยอยู่
เออร้อยไปเอาจัดไป
ร้อยหมดแดงเลยทำกับพี่น้องเอาบ่ได้ร้อยหลายหลาย
ชายไพ่พร้อม
สด
ชายไพ่ไป
หาอยู่งึดเบิ่งหมดแดงเด้
ลงสักลูก
ลอยระวังเด้อลอยเด้อ
พี่น้อง
คนน่ะอ่าตีร้อยถิ่มลงโดดลอย
หับกระแตกจากมาเลยเนาะ อ้าวมือ
ตาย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 
มือ
ลอยปิดงานแล้วล่ะลงหลดลอย
งามอะไร
ป้างานตัวจะลอยอยู่ละลายเลยทุกคน
เอามีดไป
ลอย
เอามีดไป
ลอยระวังตกเลยบ่จับงาใหม่นะ ไผพาขึ้นมาหมดแดง
งาดอกเลือดทางหลัง
เออพอแล้วลอย ทีมตั้งใจหัวกด ลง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 ลอยหมดแดงมันใหญ่นะลง อย่าจะลอยตกลงใหม่ทุกคน อืมจะแปลเห็ดหลังมันบ่ได้ง่ายคือคิดแต่ต้นเดือนนะต่ำๆหนึ่ง แต่ว่าประเด็นก็ <laughs> พี่น้องมึงเนี่ยจะแปล
เสีย
เอาลงด้วยในกินแก้วอันมะพร้าวจะบอกยังกะกะตา ไปลง ร้อยมันยุ่มไปแล้วลอย ลงแล้วนะคะเอาไปได้กะ
บ่ได้อะไรเด้ ไม่ต่อยเอาก็ได้
ไปลง ไปเบิ่งหาสิลงก่อนเขา ไปจับเขาห่วง
แต่หมดแดง
ห้าหลังมดแดงมาคุบไปโต
ไต่บ่อื่นมันก็บ่ไต่ไต่แต่ไต่ที่ละกดคุณ
ห้าหลังมดแดงบ่ได้ครบเลยค่ะขึ้นมาถ่ายคลิปจริงๆเออขึ้นใบงานบ่ได้เจ้าของก็ห่วงเออมางานนี่เจ้าสีแห้งเลยลงก่อน เออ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 
น่ะเห็นแล้วบอกเห็นบอก
ปุ๊บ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  ปุ๊บลงแล้ว ปุ๊บ
เขาหูอันนี้ตัวลูก เราพีตัวหลังนั้นเขาหู ตาต้องถือคน
ลอย มา สองคนอยู่ถึง
มีเคยตัวยามนี่
ลง ต่ำๆหนึ่งหน่อยลงมาหลุมเลย
เจ้าลูกมันตีมาไหนละร้อยละ
ป้าหมดแดงหลายลงไปเนาะ
อยู่ในหมดเดือ
มันจะน้ำหมดเดือง มัน
ลองกินมาลูกแซ่บ
มันห่วงหมักเดือ
นี่อยู่ข้างในปะสองจุ
หั่งนี่สองจุ่มเรือหมักเดือน่ะสองจุ่ม
บักเดือสองจุ
สลอยมันยังหนังตะโปดจะแสบอยู่แสบอยู่ เบิ่งเจ้าแปรนั่นสิแก่สูงแหลนแล้ว อ้าเมื่อยเด้ สีมาปากกัน พี่น้องเอ้ยอันนี้แหละเป็นหน้าที่ที่ว่าต้องรีบต้องฟ้าว ไปเด้อ มดแดงหลายๆเนี่ยทุกคนบ้า มดแดง อืมหอมมดแดงหลาย เออไต่แล้ว ป้าปานนั้นพากันขึ้นได้ร้อยมันเดือนน้อยยังอยู่ตัวน้อยนี่แซ่บสุด เจ้าที่หวงขนาดเลย ป้าดมดแดงค่ะนะ นี่ทุกคน อ้ามดแดงคูใส่หัวปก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  ได้พอกินแล้วทุกคนบางเนี่ยเจ้าที่แหงเดี๋ยวเพิ่นหวงขนาดพี่น้องเลย ป้าดมดแดงค่ะนะ เป็นเทียงนา พี่น้องกันกับน้องไผ่ค่ะทุกคนเราเฮาคอเราแล้วก็เลยมาเอา เราให้มาเอาแต่ดนแล้วบัดมาแล้วจนมักเดือมันมันมันก่อยเบิดละมันเกิดหยังก็มันห่วงเบิด เบิดยามมันแต่ว่ามักเดือเป็นตลอดพี่น้อง ว่ามดแดงเป็นลายกว่ามักเดืออีก ป่ะเมื่อ พี่น้องคอมเมนต์มาดูทุกคนเป็นยังในบ่อนหมักเดื่อมันคือมีหมุดดำๆน้อยๆนะ ทั้งๆที่มันเป็นหมักใหม่เห็นบ่ มันจะมีหมดอยู่เด็ด งงบ่ทุกคน เราก็ยังงงเราซุมื้อ อืมแปลก เอาหมักเดื่อมาแล้วทุกคนมาเอาหัวสิงไข่ก่อนวันนี้ตำเมี่ยงอืมกินฮ้อนๆกันนะพี่น้อง อึ๊บ หลายเติบเด้อ ตำหัวสิไข่นี่มันมีหัวสิไข่สิดับหย่อนเด้ มันดึงหลายโพด อึ๊บ พอ เรามาเบิ่งบักม่วงสุกนำกันทุกคน เอาบักเดือแล้วมาเอาบักม่วงสุก แหน่ โอ้ยสแปรต่อยตกไวเลยบ่เห็นซะ ป้า สุกงามเลย หากมันเหี่ยวพี่น้องบักม่วงนะเป็นหยังคือเหี่ยวเนาะ
มันแดดแถวนี้
ตัวนี้พอดีกินตัวนี้
นี่ยำ <laughs> ยำหมกม่วงเหมือนยำหมี่ <laughs> บ่ได้บ่อะไร ตำตาแม่
อัน อาชู
สามวิเลย
เสียบ่ไปถามเจ้าของเกียงก็ บ่ถามเจ้าของเกียงก็
ทำยัง เห็นแต่หัว
มานั่งข้างปะมาลูกมา
กิ่งแก้ว หยำมันหยำมันน่ะ
เออ
เดี๋ยวลูกสาวเลยแต่ว่า
อันนี้
แต่ลูกสาว
เท่า
ลูกสาวขามุม
โอเคทุกคนเมนูที่เฮาสิเฮ็ดมื้อนี้ก็คือตำหมักเดื่อกินกับเมี่ยงหัวสิไคเนาะเดี๋ยวมาลุ้นนำกันทุกคนว่าผู้ใดสิน้ำลายไหลก่อนกัน เดี๋ยวสิซอยหัวสิไคก่อนบัดนี้
กินยัง กินเมี่ยง
กินเมี่ยงพี่น้องบ่แม่นเมี่ยงอันสนิมเด้ ซอยหัวสิไคก่อนขั้นแต่งตอนแรกอย่าให้เห็นโคกเด้อเดี๋ยวมันสิแตก
พอเอามีดใหญ่ไปละ
จังสูง
มีดตัวนี้เขา
ตัวนี้ก็เข้าเขาเลย บ่มีหัวบ่มีลำข่าพี่น้องคันผู้ใดมีลำข่าตำใส่กันนะแซ่บ ซอยแต่หัวสิไค เมี่ยงมื้อนี้นะพี่น้องกินกับหมักเดื่อมันก็สุดๆเท่านั้นแหละหมักเดื่อเนี่ยบอกได้เลยทุกคนฟาดฝาด ฝาดจนลืมบ้านเลขที่ <laughs> เฮ็ดซอยปากก็ยังเด้อ เด็กน้อยน่ะมันเคยเห็นแบบว่าร้านเฮาน่ะเฮามักกินตำแล้วเวลาเฮาตำแล้วเฮาแกะในมันกระถินนั่นเด้เดี๋ยวมันแกะในกระถินให้ คิดเบิ่งกินหลายส่ำใด มื้อนี้น่ะมากินเมี่ยงแก้ร้อนทุกคนความจริงแล้วนะแก้ความร้อนเขาน่ะสิกินอันของเย็นเนาะแต่ละกินบ่ได้พี่น้องยังเจ็บคออยู่บ่ฮู้ว่าสิกินยาชนิดใดจั่งสิเซามื้อนี้นะทุกคนบรรยากาศนะอยู่ในห่มหวานนะบอกได้เลยว่าเย็นแต่ว่ากลิ่นก็อาจสิแห้งแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเพราะอยู่ใกล้คอกหมูบรรยากาศก็มีกลิ่นขี้หมูแหน่จักหน่อย <laughs> บ่เป็นหยังดนๆได้สัมผัสเทื่อหนึ่ง อ้า สดชื่น กิ่ง ดมขี้หมูแซ่บอยู่บ่
เคยเห็นเคยเห็นหมากินหมากกระถิน
อ่า
คืองัวเนี่ย
การเอ้ย
เป็นงัวหรือเป็นหมา
ลูกในโทร ลูกหลานเอ้ยหมุนปวกหมุนเสือค่ะพระเจ้า ผู้ซอย
เอาจารย์มาใส่
มันบ่ใส่นะกิ่ง กิ่งเฮ็ดบ่ถือกะกิ่ง เดี๋ยวสิตำหัวสิไข่แล้วทุกคนโอ้ยสากคือเป็นตาแวงแท้ เสื่อมเอามาไว้ตำหมักหุ่งอยู่เรือนซะบ่ มีร้านหน่อยมาตำซอยทุกคนมื้อนี้มากันหลายคน <laughs> นึกซอยเป็นตากล้อง
มึง
มันสิมาเสียบเสียบ ใส่มะขามเปียกลงไปทุกคนมันอยากแห้งบ่ถึกเบิ่งจนเมื่อยแล้วป้าตำนี่กับอีแม่ตำน่ะใส่แต่ปลาแดกอันนี้จริงว่ะคันบ่ใส่ปลาแดกแล้วบ่แล้ว เพราะว่ามันเป็นเมนูบ้านเฮาเด้ทุกคน เฮามากินหลายคนเราต้องใส่แป้งนัวนำเพื่อเพิ่นนำคันเรากินสองคนกับสาวแปนบ่ได้ใส่เด้อพี่น้อง อย่านะ มักบ่คือกันป้าน้ำตาลคือหลายแท้ บ่วงน้อยมันก็หลาย <laughs> ป้าสิบ่หวานโพดบ่
บวกอะไรเออ
<laughs>
เต็มหมด หน้า เอฟ ซี เต็ม เสียบตาพุ่นแล้วมึง
ป้าดสูตรมื้อนี้คือทุลักทุเลแท้บ่ ตำใส่มะขามมันจั่งแซ่บใส่มะนาวมันบ่คักปานใด
เอาหมกเดือนทุลักทุเล
ถ้ากินตำเมียง
แซ่บแล้วทุกคนเบิ่งสิซิม
นี่บ่วง
อืมแซ่บแล้ว สมๆเผ็ดๆแล้วก็นัวๆแซ่บพี่น้อย
อยากไขลาย จากนั้นนะญาติกันกินน้ำตาล
อันนี้คือแจ่วที่สิกินกับหมากเดื่อทุกคน
อืมผสมกับน้ำขาว
ว้าที่เราเขียนคนมาเลย ถ้วยนะมันถือหมากเดื่อมันก็เลยดำ
ต่างใส่ก้นกระตานี่
แม่น คันอยากรู้ว่ามันแซ่บหรือบ่แซ่บนะทุกคนให้สลัดซิมก่อนเนาะเดี๋ยวสิซิมก่อน ทุกคน อืม
เสียงแตกบอก
ซ้ำ ว้าดังบล็อกเลย แซ่บบ่ มันมันมันฝาดฝาด
หยอกน้ำตาล
น้ำตาล
เบิ่งคลิปป่าหลาย
เอาเวลาว่ายังเด้เนี่ย
อายหลักอาย
หนูเดียว
เดี๋ยวสเปจำแจ่วทุกคน แจ่วหมักเดื่อนะผู้ใดบ่กินนะพลาดแฮงเพราะว่ารัดมักมัก
แค่แถม
แซ่บบ่ อืมนี่คือหมักถั่วแห่นะดังปอก
ใช่ละบ่ได้ฝาดเนาะ
มันบ่ฝาดกินกับแจ่วแล้วมันเข้ากันแดงนะเจ้าว่าเข้ากันบ่จ๊ะเนาะ
อืม ยำมันแดงเข้ากัน
อืมเดี๋ยวมันแดงมันค้างอยู่ในหมักเดื่อ อืม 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 ว้า แซ่บมาเด้อพี่น้องมากินเมี่ยงหมักเดื่อ
มาเด้อทุกคนกินเมี่ยง เมี่ยงหมักเดื่อกับตำหัวไช
แซ่บๆเดี๋ยวจะแปรซูมมาไกลๆนะทุกคนว่ามันแซ่บส่ำใดเนาะ ว้าว อืม แซ่บ ห้ามกลืนไว้บ่ซั้นแค้นรสชาติมันฝาดๆนะพี่น้อง เมนูที่ทุลักทุเลแฮงเนาะเดี๋ยวจะคุยแจ่ว อืมเออครับ แจ่วหวานแซ่บ เดี๋ยวลองมากินมันกับเมี่ยงเบิ่ง กินให้มันคุ้มค่าทุกคนอยากมานี่ เป็นเดือนแล้ว งงอย่างเดียวมันมีหมดนะหมักเดื่อน่ะ
บ่เห็น มันคือเขาอะไรเนาะ
อืมมันคือเขาได้กินกับเมี่ยงกัน เมี่ยงนี่เผ็ดปะตะ อืม เผ็ด สมๆเผ็ดๆ อืมตัวมันแซ่บ ขึ้นมาเลยเอา มากลายพันธุ์เป็นหมักม่วง เนี่ยกินบ่เทิง
เฮาผัดเมาแต่อันนี้
ครับ อืม
ร้อยมันอยากนำ อืม ให้มันได้ปะ อืม
โอ้โห มันเก่ง
เยี่ยม เผ็ด ร้อยสิกินได้บ่
เรากินบ่ได้หรอกลูก
พอแล้วพอแล้ว
ป้ากินแซ่บแต่ว่าหลานกินบ่ได้
พอแล้ว เอาขึ้นเลย
อืม
เอาขึ้นกินมานี่
เอาปอนเอาแปะปะ ครับ ซิมหมักหมักม่วงก่อน อันนี้คือโต๊ะตั้งกินข้าวทุกคน อันนี้ก็ตาเนาะ ยายมันขวมอยู่พี่น้องยายมันรีวิวทุกหน้า ขออนุญาตยกเด้อ ป้ามาเล่นน้ำในร้านดีใจ แบบ
โอ้ยหัวคือการหัว
ของดีมีน้อยพี่น้อง อืมครับ ปังปังปัง ว้าวทุกคน
มักเดือหน่อยเนาะ
อืม อืมแบบ ฝาดไปหน่อยฝาดฝาด มันมัน กินและแคบ อืม ครับ